ก็ลักลอบลำเลียงเฮโรอีน โดยใช้เครื่องสเลอปี้ ซึ่งเป็นเครื่องที่เหมือน ผลิตไอศครีม น้ำแข็งนี่ครับซึ่งถ้าเราไม่มีฐานข่าวมีอะไรก็จะเฮโรอีนเหล่านี้ก็จะถูกปลายทางก็จะไปที่ไต้หวันนะครับก็เป็นการผลการปฏิบัติของหน่วยสกัดกั้นของการท่าอากาศยานที่กรุงเทพนะครับที่ร่วมกับทางปปส.กับสวป.แล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมของไต้หวันนะครับส่วนรายละเอียดผมขออนุญาตให้ผอ.ปิ่นนำเสนอครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนท่านเลขาธิการปปส.แล้วก็ท่านสื่อมวลชนนะครับ เคสนี้เนี่ยมันเป็นเคสซึ่งมีการลักลอบลำเลียงเฮโรอีนนะครับจำนวน 40 แท่งเพื่อจะไปไต้หวันนะครับ ข่ายงานนี้มันเป็นข่ายงาน เดียวกัน เท่าที่ฐานข่าวเราทราบก็ข่ายเดียวกับที่ ส่งทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับส่งเคตามีนไปไต้หวันเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในการซุกซ่อนเนี่ยกลุ่มการค้าเหล่านี้จะพยายามซุกซ่อนไปในสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็เอาข้างในที่เป็นเครื่องออกนะครับแล้วก็ซุกซ่อนเฮโรอีนใส่เข้าไป ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ชี้ identify ตัว ของผู้นำสินค้าพวกนี้มาส่งได้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็กำลังสืบสวนต่อเพื่อขยายผลไปถึง แหล่งที่เขาทำการแพ็คของเหล่านี้ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโรงงานที่จะต้องทำเอาเหล็กมาออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ดูจากในภาพนะครับจะเห็นขั้นตอนของเขาเนี่ยที่เขาเอาใส่เข้าไปในเครื่องนะครับเมื่อวานที่เราไปตรวจพบเนี่ยมันเป็นกล่องเหล็กหนานะครับซึ่งถ้าคนธรรมดามันก็ไม่ได้เราต้องเอาที่ตัดเหล็กออกไปนะฮะมันถึงจะได้ต้องเจียออกนะครับในแท่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะซุกซ่อนเฮโรอีนไว้20ก้อน นะครับ ซึ่งถ้าผ่านบริษัทขนส่งออกไปได้ไปท่าเรือไปท่าอากาศยานเนี่ยมันวิธีการตรวจพบเนี่ยมันยากเพราะว่า20ก้อนเนี่ยมันแน่นพอดีมันก็เหมือนเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งน้ำหนักคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเขาเอาออกเพื่อให้ได้น้ำหนักเนี่ย เท่ากับของจริงๆนะครับที่จะส่งไปนะครับเครือข่ายเนี่ยเท่าที่ตรวจพบเนี่ย ทำมาแล้วเนี่ยประมาณ4ครั้งนะครับเมื่อวันที่9เนี่ย สิงหาปี66เนี่ยทาง MJIB ไต้หวันเนี่ยก็ตรวจยึดเฮโรอีนได้15กิโลเหมือนกันนะครับซุกซ่อนในเครื่องทำกาแฟนะครับส่วนคดีที่2เนี่ยก็เป็นเมื่อวันที่26กันยา66ทางบชปส.เนี่ยก็ตรวจพบยึดเฮโรอีนได้ 3.7 กิโลนะครับซุกซ่อนในเครื่องทำกาแฟเหมือนกันแต่อันนี้เตรียมส่งไปออสเตรเลียนะครับอันที่3ก็อย่างที่ท่านเลขาแจ้งนักข่าวไปก็คือว่าวันที่25ที่เรายึดทรานส์ฟอร์เมอร์ไปนะครับก็ คดีที่4เนี่ยก็คือ คดีล่าสุดก็คือคดีเฮโรอีนนี้นะครับ ครับผม
อาจจะเป็นคือเป็นตอนนี้ก็เรียนว่าทาง ผู้ที่เขาลักลอบลำเลียง ยาเสพติดก็จะมีรูปแบบใหม่ๆนะครับมีทั้งทรานส์ฟอร์เมอร์เครื่องชงกาแฟ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ทำน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ ต้องช่วยกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างทางไต้หวันกับปปส.ไทยแล้วก็ปจปส.นะครับ มี ให้ทางไต้หวันเชิญ
On behalf of Investigation Bureau Taiwan MJIB, I appreciate what ONCB and the NSB and the other Thai law enforcement agencies had done in this case. In recent months, we noticed that drug syndicates are more active. So we exchanged the criminal intelligence with ONCB, and as a result, we successfully disrupted many big cases. So that means the international cooperation plays a very important role in the recent situation. So lastly, let me say thank you to ONCB and the NSB and the other Thai law enforcement agencies. And MJIB will continue to work and with ONCB and NSB, and we will work together to suppress the drug syndicates. Thank you.
ก็ทางไต้หวันเนี่ยนะคุณโคดี้ ก็ขอบคุณนะครับปปส.แล้วก็บชปส.นะครับในเรื่องเกี่ยวกับในการจับกุมในการตรวจยึดยาเสพติดที่จะส่งไปไต้หวันนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยกลุ่มการค้าเนี่ยก็ยิ่งมีความพยายามในการลักลอบลำเลียงเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ ยินดีที่จะประสานความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับนักค้านะครับแล้วก็กล่าวในตอนท้ายว่าการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วเขาก็จะ ประสานงานอย่างต่อเนื่องต่อกับปปส.และบชปส.ต่อไปครับ
เดี๋ยวว่าเพิ่มเติมด้วยกันนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีประชุมบอร์ดปปส.ที่ทำเนียบนะครับผมก็จะนำเสนอ ท่านประธานบอร์ดปปส.ก็จะซีลพื้นที่ชายแดนนะครับที่เป็นข่าวไปเพื่อจะทั้งหมดก็จะทั้งหมด10จังหวัดเพิ่มขึ้นจากที่เราซีลพื้นที่ชายแดนไป3จังหวัดนะครับแล้ว ก็จะนำเรียนทางท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการ แนวทางการปฏิบัติ25จังหวัดที่ท่านนายกกำหนดว่าเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดอย่างรุนแรงและพรุ่งนี้ก็จะนำเสนอในบอร์ดปปส.ครับ ใช่ครับก็ เมื่อคราวที่ท่านนายกไปประชุมลงครับทัวร์คำนกมินนะครับที่กาญจนบุรีก็มีการพูดถึงบริษัท เกี่ยวกับการส่ง สินค้าก็ต้องเรียนว่าพ่อค้ายาเสพติดเขามีรูปแบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นหนึ่งเขามีตังค์นะครับสองมีรูปแบบใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราไม่พัฒนา นะครับขีดความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีเราเองเนี่ยเราจะตามไม่ทันผมก็เรียนว่ากรณีเครื่องอย่างนี้ครับทางปปส.เองก็สนับสนุน กรมศุลกากรนะครับเครื่องเอ็กซเรย์เป็นเครื่องเอ็กซเรย์คือถ้ากรณีทั้งคนทั้งเครื่องถ้าผ่านเครื่องนี้จะเห็นสินค้าภายในและขณะเดียวกันผมก็ได้อนุมัติบอร์ดเงินกองทุนนะครับซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ให้กับจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนเพราะว่าตอนนี้พอเราสกัดกั้นตามแนวชายแดนได้มากเขาก็จะใช้กองทัพมดลำเลียงยาเสพติดโดยเอายาเสพติดเนี่ยส่งผ่านกล่องพัสดุทีละ 20,000 เม็ด 30,000 เม็ดทีนี้ประเด็นคือเจ้าที่ที่เราไปตรวจเรามีฐานข้อมูลหมดนะครับว่าจังหวัดที่จังหวัดไหนมีศูนย์ส่งปรากฏว่าประเด็นคือเราไม่มีเครื่องมือเราใช้สุนัขไปดมกลิ่นนะผมก็ได้อนุมัติใช้เงินกองทุนอนุมัติซื้อเครื่องเอ็กซเรย์นะครับที่จะสามารถเอ็กซเรย์ สินค้าที่จะส่งผ่าน บริษัทส่งพัสดุต่างๆให้กับจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศพม่าและก็ประเทศกับประเทศลาวครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไปส่งสินค้าเนี่ยค่ะที่บริษัทขนส่งส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติอะคะ
ก็ถ้ากรณีเป็นคนไทยครับกรณีเป็นคนไทยครับ ส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ
แล้ว ทางบริษัทขนส่งเนี่ยเขาให้ความร่วมมือเราอย่างไรบ้างคะเพราะว่าต้องอาศัยแบบประสบการณ์หรืออะไร
อันนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับกรณีที่ตรวจเจอกรณีเนี้ยอันเนี้ยเครื่องเนี่ยกำลังจะส่งไปมันที่พอผ่านเครื่องมันจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ครับอันนี้เราเป็นเครื่องที่ผ่านทางด้าน ทางศุลกากรมันจะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะเพราะฉะนั้นอีกกรณีหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือกรณีที่เป็นบริษัทส่งผลิตภัณฑ์ พัสดุภัณฑ์ทั่วไปที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับอันนั้นนะครับอันนี้ทางตำรวจภูธรเขาไปประสานแล้วแต่ประเด็นคือเครื่องเราไม่มีเครื่องมือเราอย่างมากก็ไปขอเปิดถ้าเปิดแล้วมันไม่เจอ ของกลางหรือไม่เจอยาเสพติดมันก็เกิดความเสียหายเราแต่กรณีที่เราอนุมัติให้ก็คือเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ครับอันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ตามแนวชายแดนต่างๆ
แต่ว่าในบริษัทขนส่งเนี่ยค่ะเราจะไปเพิ่มประสิทธิภาพยังไงได้บ้างคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มา ตรวจทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีอยู่ที่เราครับเราต้องไปขอความร่วมมือจากเขาเองกับตัวเขาเองเนี่ยเขาอย่างที่เราขอความร่วมมือจากเขาก็คือช่วยติดตั้งกล้อง CCTV นะครับเราจะเห็นว่าใครเป็นคนนำเอาสินค้าเหล่านี้ มาฝากส่งแต่เราก็จะได้จากกล้อง CCTV ครับ
แบบต้องได้การข่าวอะไรมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ทราบว่ามันเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เคยส่งผ่านฐานรองหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ และอยากรู้ว่ารอบที่แล้วค่ะ ทราบว่ามีการจับกุมหญิงไทยไปที่ว่ารับจ้างจากหญิงชาวลาวค่ะ มีการออกหมายจับทั้งหมดกี่คน แล้วก็จับได้กี่คนแล้วอะค่ะ
คดีก่อนหน้านี้คดี Transformer นะครับที่เราจับ หญิงได้1คนใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขยายผลนะครับทางการเงินทางอะไรทางการสืบสวนเราเนี่ยเราทราบว่ามีผู้เกี่ยวข้องเพราะว่าของล็อตนั้นน่ะ ส่งมาจากทางสปป.ลาวนะครับ ซึ่งจากที่ดูของล็อตนี้เองก็ตามเนี่ย ตรงที่หน้ากล่องเนี่ยผมก็ภาษามันก็ไม่ใช่ภาษาไทยอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันเป็นข่ายเดียวกันซึ่งตอนนี้เราพยายามติดตามอยู่ว่าเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเอาของเนี่ยข้ามชายแดนมานะครับแล้วไปซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้มาเพื่อดัดแปลงและซุกซ่อนยาเสพติดนะครับตอนนี้เราก็พอที่จะทราบแหล่งละแต่ว่า ตัวคนด้วยนะครับเราก็ดำเนินการออกหมายจับต่อไปครับ
หมายถึงว่าเครือข่ายนี้มีประมาณ10 กว่ารายได้ไหมคะท่าน
ผมคือณปัจจุบันเนี่ยเราก็ขยายผลไปเดี๋ยวพอถึงเวลาจับแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านเลขาแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วการให้ปากคำของหญิงไทยล่ะคะเขามีการซักทอดหรือยังคะ
เราสอบปากคำเพื่อว่าจ้างจากหญิงชาวลาวอย่างที่นักข่าวทราบนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ตรวจเช็คบัญชีนะครับก็อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งณขณะนี้เราก็พยายามติดตามตัวนะครับแล้วก็จะออกหมายจับนะครับ แต่จำนวนคนเนี่ยผมยังขอเก็บไว้ก่อนนะครับ
อย่างตัวกล่องอันเนี้ย Slurpee พวกเนี้ยค่ะ คือเราเจอที่บริษัทขนส่งก่อนที่มันจะส่งออกไปที่ประเทศปลายทางใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้เจอผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ากล้องวงจรปิดได้ไล่ดูไหมคะท่าน
ครับ เราเจอจากกล้องวงจรปิดนะครับเรา identify ได้แล้วครับแล้วณขณะนี้ขอเวลานะครับ
แปลว่าทราบตัวบุคคลที่อยู่กับกล่องพวกนี้แล้ว
ทราบ ครับ
เป็นคนไทยทั้งหมดไหมคะท่าน
คนไทยครับคนไทย
หมายความว่ามีการขอศาลออกหมายจับหรือยังคะ
ณขณะนี้ยังแต่รวบรวมพยานหลักฐานครับต้องใช้เวลานิดนึงครับ
แล้วถ้าเกิดมองหมายถึงว่าพฤติการลักษณะการกระทำความผิดเนี่ยคือมีการสั่งพัสดุเข้ามาแล้วก็มาเขาเรียกว่ามาเปลี่ยนแปลงบรรจุหีบภัณฑ์แล้วก็เตรียมส่งไปประเทศปลายทางไอกระบวนการที่ว่าเอาเหล็กกล่องเข้ามาอย่างเงี้ยท่านคือตัวโรงงานท่านบอกว่าทราบแล้วใช่ไหมคะพิกัดต่างๆแล้วเราจะต้องตรวจสอบโครงสร้างของโรงงานด้วยไหมคะว่าเขามีการทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือเราต้องถามทั้งหมดนะครับว่าโรงงานเนี้ยมันเคยทำลักษณะนี้เพราะเหล็กที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดามันหนามากนะครับมันอาจจะทำเพื่อป้องกันการเอ็กซเรย์นะครับว่าจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับในทรานส์ฟอร์เมอร์เองก็ตามฐานมันใหญ่มากเห็นไหมหนักมากเลยแล้วเหล็กมันหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเวลานะครับน่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันที่เดียวกันทำ
ทางพนักงานสอบสวนได้มีการพูดคุยกับเจ้าของโรงงานไหมคะว่าตอนเขามาว่าจ้างให้ทำเรื่องตัวบล็อกตัวนี้ค่ะเขาบอกยังไง
คงยังตอนณขณะนี้ยังไม่ได้ไปคุยนะครับเพราะว่าคิดว่าโรงงานต้องมีส่วนร่วมต้องรู้เห็นในการแพ็คอันนี้ถ้าไปคุยก็คงจะจับไม่ได้นะครับขอเวลา
ปกติเขาประกอบกิจการยังไงคะท่านแบบว่าทำออกเหล็กหรือว่าคือทำแบบชิ้นใหญ่แบบนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะ
คือถ้าเป็นทำลักษณะนี้ต้องเป็นโรงงานเหล็กนะครับ
Taiwan, may I ask in English? Yeah, does the Thai authority find out who's behind all these crimes? Who's the major suspect? Do you think it's made by a group? Do you think there's a group behind all this?
I think this syndicate, right? The receiver is Taiwanese, right? But the owner of the drugs is Thai, and also the can I say this heroin is crossed the border from Laos to the northeastern part of Thailand and delivered to Bangkok and conceal it with the machine, and after that sent to Taiwan. That the Taiwanese syndicates also in Taiwan.
Do you think there's a major suspect from like other countries?
Right now we try to cooperate with also Taiwan, Australia, and also the Japan to check all the everything, the telephone number, the address, the ID card, and everything. Thank you.
มีเพิ่มไหมคะ 5 เม็ดเป็นแล้วตอนนี้ จะปรับเป็น1 เม็ดอะค่ะ
ต้องเรื่องเปลี่ยนเนี่ยมันต้องกระทรวงสาธารณสุขครับทางรัฐมนตรีคือมันในประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา107วรรค2นะครับ การกำหนดปริมาณยาเสพติดเนี่ยว่าเป็นปริมาณเล็กน้อยเนี่ยครอบให้ถือว่าเป็นการครอบครองเพื่อเสพเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขต้องเป็นคนกำหนดครับเพราะเราเป็นหน่วยปฏิบัติครับ ผมประเด็นนี้ครับผมมองว่ามันจะเป็นกี่เม็ดเนี่ยผมว่ายังไม่ประเด็นนะคือต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ย หมายถึงก่อนประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 อันนี้ผมอาจจะพูดบ่อยนะครับน้องๆสื่อมวลชนก็คงได้ยินมาแล้วก่อนประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 เรามองว่าคนเสพยาเสพติดเป็นอาชญากร เราก็ดำเนินคดีเขาแต่พอขึ้นถึงชั้นศาลเนี่ยถ้าครอบครองยาเสพติดไม่เกิน 15 เม็ดศาลจะถามจำเลยว่าจะสมัครใจบำบัดไหมหรือศาลอาจจะบังคับบำบัดหรือเพราะมันมีพรบฟื้นฟูมาตรา 12 ปี 42 ให้อำนาจ ของผู้พิพากษาศาลนะครับใช้ดุลพินิจ กรณีครอบครองยาบ้า 15 เม็ดด้วยซ้ำครับให้ไปบำบัดแต่นั่นหมายความว่าถูกดำเนินคดีแล้วทีนี้พอประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 64 บังคับใช้เนี่ย ประมวลกฎหมายปี 64 เจตนารมณ์เขาเน้นไปที่การ มองผู้เสพเป็นผู้ป่วยจะต้อง ให้เขาไปสู่กระบวนการบำบัดมันถึงเกิดว่าสมัครใจบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นกี่เม็ดอะไรก็แล้วแต่ผมว่าไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเจตนารมณ์ของกฎหมาย ปี 64 ต้องการให้ ผู้เสพยาเสพติดถ้าเขาสมัครใจบำบัดเขาต้องได้รับเข้าสู่กระบวนการบำบัดผมเรียนนี้ว่าที่เป็นข่าวคนเสพคลั่งยาเสพติดฆ่าพ่อฆ่าแม่ นะครับมันไม่ใช่เพิ่งเสพยานะครับไม่ใช่เพิ่งมาเสพ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเขาเสพมาเป็นปีผมมองว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้จริงจัง ผมใช้ว่าละเลยเพิกเฉยด้วยซ้ำในมิติของการมองผู้การกระบวนการบำบัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดมีหลายมิตินะครับการป้องกันปราบปรามริบทรัพย์สิน การบำบัดนะครับเรามุ่งเน้นไปเรื่องของการจับกุม มุ่งเน้นไปเรื่องของการริบทรัพย์สินไปมุ่งเน้นเรื่องของการสกัดกั้นตอนเราละเลยเรื่องการบำบัดมาถึงเกิดเนี่ยครับไอ้คนเสพยาคลั่งยาถึงลุกขึ้นมามันเป็นซอมบี้เพราะเราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่มาตรการบำบัดเพราะฉะนั้นประมวลกฎหมายปี 64 เนี่ยเจตนารมณ์คือต้องการให้ผู้ที่เขาเสพยาสมัครใจเข้าสู่กระบวนการบำบัดส่วนจะเป็นกี่เม็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ว่าตัว
ผมใช้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่ได้ครับคือเมื่อ มีการปรับเราปปส.เป็นหน่วยปฏิบัติครับเป็นหน่วยเหมือนร่วมปฏิบัติเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายเป็นหน่วยเมื่อถ้ารัฐบาลแก้ไขนะครับปปส.เองก็ต้องไปปรับแผนในการปฏิบัตินะครับมันก็จะมีผลกระทบอะไรบ้าง1 2 3 4 5เราก็ต้องไปปรับแผนเราคงไม่ไปคัดค้านนโยบายรัฐบาลไม่ได้รัฐบาลจะปรับก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะปรับนะครับหน่วยบังคับใช้กฎหมายก็พร้อมที่ปฏิบัติตามอยู่แล้วครับ หมายถึงอะไรครับ ก็ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนต่อเวลานี่ครับที่ผมเคยเรียนสมัยก่อน15 เม็ดด้วยซ้ำเห็นไหมครับ15 เม็ดด้วยซ้ำแต่เราแก้ไขในแนวทางนี้มากี่ปีนะครับเราก็ไม่สำเร็จนะครับคือเรียนนี้ว่าปัญหายาเสพติดผมว่ามันมีทุกประเทศทั่วโลกครับมีปัญหายาเสพติดหมดประเด็นคือแต่ละประเทศมีการแก้ไขยังไงนะครับขณะนี้การแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เป็นหลักสากลทั่วไปนะครับเขามองผู้เสพเป็นเหยื่อ เขามองผู้เสพเป็นเหยื่อหมดเขามองผู้เสพเป็นผู้ป่วยเขาต้องเอาผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดส่วนการสกัดกั้นปราบปรามยึดทรัพย์สินก็ทำอย่างเข้มงวดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราก็เหมือนเอาแนวทางของเขาแนวทางของประเทศที่เขาแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วสำเร็จเราก็มายึดแนวทางของเขาณขณะนี้ครับ
ถ้าสมมติว่าวันนั้นมีการกำหนดมาจริงๆว่า1เม็ดอะค่ะถ้ามีการจับกุมหน้างานเกิดขึ้นก็จะมีเกณฑ์ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าสมมติ1เม็ดเนี่ยเขาไม่มีพฤติการการค้ามาก่อนก็ให้เขาสมัครใจบำบัดเข้าไป
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าคนคนนั้นพก1เม็ดแต่ว่าเคยมีประวัติค้ายามาก่อนเนี่ยค่ะบำบัดไหมคะหรือว่าดำเนินคดีอะค่ะ
คือประเด็นคือจะถ้าเป็นผู้ค้าเนี่ยเราจะต้องแจ้งข้อหาก็คือมีพฤติการต้องมีพยานหลักฐานครับสมมุติว่าผมมียาบ้า1 เม็ด หรือผมไม่มีเลยก็ได้ครับผมไม่มีเลยแต่ทางพยานหลักฐานมันมีการโอนเงินมีการโอนจ่ายเงินเส้นทางการเงินเส้นทางโทรศัพท์อะไรต่างๆพวกนี้ถึงแม้ไม่มียาสักเม็ดเดียวก็ถูกจับฐานสมคบครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันครับเชิญครับ อ๋อไม่มีอะไรก็คือถึงกำลังบอกว่าไม่มียาสักเม็ดถ้ามีพฤติการมีหลักฐานเชื่อมโยงถึงเนี่ยหลายๆที่ทำโครงการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยตำรวจกับปปสเข้าไปตรวจค้นบ้างเขามีหมายจับสมคบเข้าไปค้นก็ไม่มียาบ้าสักเม็ดแต่ก็โดนจับฐานสมคบเพราะเรารวบรวมหลักฐานเห็นไหมครับมันอยู่ที่พยานหลักฐานมากกว่าครับ
ถ้าสมมติหน้างานจับเขา1เม็ดเนี่ยค่ะแน่นอนว่าอาจจะเป็นไปรับการบำบัดแล้วเราต้องมีการไปตรวจค้นสถานที่อยู่ของเขาด้วยไหมคะว่าเผื่อเขาจะครอบครองยาเสพติดไว้
ครับ ไปอยู่แล้วครับมันเป็นโปรเซสอยู่แล้วครับตรวจเจอ เขาต้องไปค้นที่บ้านค้นที่รถอันนี้มันเป็นขั้นตอนการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้วครับ
แล้วค่อยพิจารณาแจ้งข้อหาตามฐานที่พบใช่ไหมคะว่าครอบครองเพื่อเสพหรืออะไร
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมีการพูดถึงข้อกังวลไหมคะว่าถ้ากำหนดยาบ้าเพียง1เม็ดอะค่ะมันจะเขาเรียกว่ามันจะเชื่อมระหว่างกระทรวงสาธารณสุขด้วยเรื่องสถานที่รองรับการบำบัดว่ามันจะเพียงพอไหมอย่างเงี้ยค่ะท่าน
คือถ้ากำหนดเป็นยาเสพติดครอบครองให้สันนิษฐานนะครับว่าครอบครองเพื่อเสพ1 เม็ดนะครับก็แสดงว่าถ้าครอบครอง2 เม็ดเนี่ยเราก็สันนิษฐานไม่ได้แล้วเราต้องจับกุมฐานครอบครองเพราะฉะนั้นข้อหาก็คือครอบครองยาบ้าจำคุก15 ปีครับเพราะฉะนั้นครอบครอง2 เม็ดก็โทษจำคุก15 ปีศาลก็ต้องคุณก็ต้องคือขึ้นสู่ศาลต้องเข้าสู่การประกันตัวไม่มีการประกันตัวก็ต้องอยู่ในเรือนจำต้องต่อสู้คดีจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาเห็นไหมครับมันก็ต่างมันก็ถ้าเป็นสมัยก่อนมันฮะ2 เม็ดสมัครใจบำบัดก็เข้าสู่กระบวนการบำบัด คือกับผมกำลังมองว่าถ้า เรามองว่าถ้าเรามองจำนวนปริมาณเป็น1 เม็ดก็แสดงว่าครอบครอง2 เม็ดเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีบางคนก็จะไปอยู่ในคุกเยอะครับเห็นไหมครับ มีอะไรไหมครับ
ขอถามประเด็นเรื่องกัญชาค่ะทราบว่าจะมีการดึงกัญชากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดอะค่ะท่าน
เมื่อผมไม่มีความเห็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของนโยบาย
หมายความว่าถ้ามีการพูดคุยของกระทรวงสาธารณสุขเสร็จปุ๊บค่ะบอร์ดปปส.ก็จะต้องได้รับลูกตรงนี้ใช่ไหมคะว่าปฏิบัติอะไรอย่างไร
คือบอร์ดปปสผมเป็นเลขาครับมันอยู่ที่กรรมการหลายๆเรื่องคือ บอร์ดปปสเนี่ยจะปฏิบัติ หน้าที่ของบอร์ดปปสอยู่ในประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 5ครับมีอยู่ทั้งหมดถ้าจำไม่ผิด12อนุแต่ตามนั้นนะครับตามหน้ามีหน้าที่ตามนั้นพิจารณาได้ตามนั้น
ที่เป็นสุญญากาศกันอยู่เนี่ยค่ะการจับกุมก็ยังสามารถดำเนินการได้ปกติถ้าเขาไม่มีใบอนุญาต
ไม่ มีอะไรเป็นสุญญากาศครับทุกวันนี้มันมีกฎหมายอยู่แล้วครับไม่ได้มีสุญญากาศนะครับสุญญากาศตรงไหนครับไม่มี ก็เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องการพูดกันกฎหมายทุกวันนี้ก็ครอบครองยาบ้า5 เม็ดนะครอบครองเพื่อเสพ ถ้าจะเปลี่ยนก็ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็มีผล มันก็มีผลการหลังจากที่เขาเปลี่ยนมันไม่ได้เป็นสุญญากาศเลยนะ
หมายถึงว่ากัญชาระหว่างเนี้ยค่ะ
กัญชาก็ไม่ได้เป็นสุญญากาศครับ มันก็นำเข้าส่งออกแล้วก็ผิดแต่ถ้าเป็นยาเสพติดอะไรครับแล้วก็มาบังคับใช้กฎหมาย
ถ้าเกิดว่าเขาดึงกลับไปเป็นยาเสพติดทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการกำหนดใหม่หมดเลย
ใช่ถูกต้องครับ
คนที่เคยนำเข้าหรือเป็นผู้ประกอบการเนี้ยค่ะก็
ก็ผิดเหมือนเดิมหมดครับก็เป็นยาเสพติด ครับผิดกฎหมายหมดครับ
ต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวกัญชาได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าจากนโยบายของกัญชาเสรีเนี่ยค่ะ
มันก็เป็นตามข่าวครับใช่ไหมถ้าถามอย่างนั้น ผมว่าคนติดสุรามากกว่า กัญชาเยอะมันแล้วแต่ครับก็คือปปสเองเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติเป็นหน่วยบังคับใช้นะครับถ้านโยบายรัฐบาลแก้กฎหมายมันอยู่ในสภาหมดครับเราเขาปฏิบัติยังไงมีกฎกระทรวงมายังไงมีแนวนโยบายยังไงเราเป็นหน่วยปฏิบัติเราก็พร้อมปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ก็อันนี้ของกลางเนี่ยนะฮะมันซุกซ่อนอยู่ในแท่งนะครับแล้วก็แต่ละ เครื่องเนี่ยมี20อันซึ่งเหล็กแต่ละอันเนี่ยเราต้องตัดนะครับมันหนามากอย่างที่เห็นที่เครื่องนะครับ หนามากมันเอาไส้ข้างในของคอมเพรสเซอร์ของอะไรตัวกดอะไรเงี้ยออกหมดเลยซึ่งพยายามทำให้น้ำหนัก ของกลางเนี่ยเท่าของเดิมให้มากที่สุดโดยเอาคอมเพรสเซอร์ออกเอาเฮโรอีนใส่เข้าไปแทนมันก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาไทย ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้จะซ่อนอย่างนี้เหมือนเป็นใส่เข้าไปข้างในนะครับ ดูตรงนี้แล้วมั้ง โอ้โห มากเลยฮะ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแถลงข่าวสืบสวนขยายผลเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาล ซึ่งนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่มีนโยบายลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมภายในระยะเวลา 1 ปี โดยมุ่งเน้นการปราบปรามการค้ายาเสพติด การประสานความร่วมมือข้อมูลการข่าวในเชิงรุก ซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ การสืบสวนร่วมกับหน่วยงานระหว่างประเทศจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยในการจับกุมให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น อย่างเช่น การจับกุมในคดีนี้ค่ะสำนักงานปปสขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะ และทุกท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดไปกับสำนักงานปปสได้ ด้วยการแจ้งเบาะแสยาเสพติดผ่านสายด่วนปปส 1386 ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบหน้าที่พิธีกรการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ